รู้สึกตัวเป็นเรื่องใหญ่ รู้สึกตัวไม่ได้นะ การปฏิบัติ หาความเจริญไม่ได้ อย่างเวลาคิดถึงการปฏิบัติก็คิดแต่เรื่อง นั่งสมาธิเดินจงกรมทำยังไงจิตจะสงบอะไรเงี้ย ไปมุ่งที่ความสงบ มุ่งที่ความสุขมันดีไหมมันดีนะ แต่มันมีดีที่เหนือกว่านั้นอีก แทนที่จะนั่งสมาธิเราก็ขาดสติ ลืมเนื้อลืมตัว นั่งสมาธิก็นั่งด้วยความรู้สึกตัว เดินจงกรมดีไหมดีนะ แต่จะดีมากเลยถ้าเดินด้วยความรู้สึกตัว ทิ้งความรู้สึกตัว จะไปปฏิบัติอะไรได้ ได้แต่น้อมจิตให้นิ่งๆว่างๆไปเท่านั้น สงบแล้วก็ฟุ้งก็มีเท่านั้นวนเวียนไปไม่รู้จักจบ ความรู้สึกตัวเป็นจุดตั้งต้น ที่จะพัฒนาคุณงามความดีทั้งหลาย คน